เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว เฮ้ยกล้องโฟกัสเหนียวไหมเฮ้ย ที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่บอกรักเธอ เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าไป
ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันมีแต่เธอก็เลยมาเลยว่าเธอก็มองก็ได้บนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉัน
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า แต่ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นอย่างไรฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาว และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวต้องเสียน้ำตา จะเอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา สวัสดีครับ เดี๋ยวผมนะครับ MR.kongkung TH และวันนี้ ก็เป็นวันที่ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2565 นะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์นะครับ เป็นวันที่ทุกคนนั้น ต้องไปทำงาน ใช่ซึ่งตอนนี้ ก็เวลาประมาณ เกือบจะตีหนึ่งครับประมาณเที่ยงคืนกว่าๆได้ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บน นี่ครับ เราอยู่บน ด่านฟ้านะครับผมด่านฟ้านะครับ ด่านฟ้าของ โรงแรมนะครับ โรงแรมที่กรุงเทพ โรงแรมที่มีชื่อว่า D&D Inn นะครับผม D&D Inn นะครับ DN ผมมาพักที่นี่ได้ ก็ประมาณ สัก หลายอาทิตย์แล้วล่ะครับผมหลายอาทิตย์แล้ว ผมก็มาพักเพราะว่า ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวมีโอกาสมา ลองเปิดประสบการณ์ ไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรง จะเป็นเหมือนจานแดงแล้วกูเนี่ย <laughs> ก็ออกมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับผม เพราะว่าที่นี่นี่ กรุงเทพครับเป็นเมืองหลวงของ ประเทศไทยนะครับผม เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ซึ่ง ท่านผู้ชมก็รู้นะครับว่า เมืองหลวงของประเทศไทยนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่า จังหวัดอื่นๆในบางทีนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ผมได้มาอยู่กรุงเทพ หลายอาทิตย์นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ จะว่าไปวิวกลางคืนนี่ก็ ดูดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่ากันไหมครับผม นะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนั่งนะครับ เพราะว่า ยืนนานๆมันเมื่อย นะครับ อย่างที่ผู้ชมรู้กันมันเมื่อยมากๆนะครับ ซึ่งผมขออนุญาต แก้ไขอย่างนึงนะครับท่านผู้ชมก็คือ ที่ผมบอกว่าเวลาเที่ยงคืนนั้นไม่ใช่นะครับ ตอนนั้นผมไม่ได้ดูเวลาดีผมพูดผิดนะครับ จริงๆเวลาที่แท้จริงก็คือ สองทุ่ม 10 นาทีนะครับผม สองทุ่ม 10 นาที ใช่ครับ ก็ ดึก ก็ไม่เชิงดึกดิ เวลาก็กำลังได้ที่นะครับ แล้วแต่คนเลยบางคนก็ออกมาเที่ยวกลางคืนออกมาทำ ธุระบางคนก็เป็นอาชีพยาม บางคนก็ อะไรก็แล้วแต่เขาครับเขาอยากจะมาออกมาตอนทำอะไรคืนก็เชิญเลยนะครับ แต่แค่วันนี้ผมจะมา เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่า ผมเนี่ย มาพักที่โรงแรม D&D Inn ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ยที่ผมกำลังเห็นผมนั่งๆชิวๆเนี่ย พูดกับคุณอยู่เนี่ยหน้ากล้องเนี่ยจริงๆนะครับ ผมก็ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะ ได้อยู่ที่นี่นะครับ ผมได้อยู่ที่นี่ ซึ่งผมก็รู้สึก เสียใจแล้วก็ ดีใจ เหมือนกันนะครับ ที่เสียใจก็คือผมจะ สูญเสียสิ่งที่เรียกว่า เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ เสียสิ่งที่เรียกว่า วิวดีๆอย่างนี้นะครับวิวดีๆอย่างนี้ อย่าง เดี๋ยว ยังไงวะ นี่ไม่สิตัวเอง นี่นะครับ เห็นใช่ไหมครับสีเหลืองๆฮะ นั่นแหละครับ นั่นคือ สะพานพระราม8นะครับท่านผู้ชมสะพานพระราม8เป็นสะพานที่ ที่ อยู่ตรงนู้นนะครับสะพานที่ดูสวยงามนะครับในตอนกลางคืนไปถ่ายรูปไปอะไรได้ครับผม ดีมากเลยครับผมมากรุงเทพครั้งนี้ผมได้ขึ้นมาบนดาดฟ้าของโรงแรม D&D Inn แล้วผมก็ได้ เห็นสะพานพระราม8แบบจั๊วๆจ๊ะๆเป๊ะๆเงาะๆแบบนี้เลยครับ ผมสามารถยืนตรงบริเวณแถวนี้แล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะครับ อย่างไม่เกรงกลัวฟ้าไม่เกรงกลัวฝน ยกเว้นถ้าฝนตกเลยนะ ก็แย่หน่อยนะครับผม <laughs> แหม เห็นตรงนั้นไหมครับท่านผู้ชม อยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับ ตรงนั้นแหละครับ คือเขาเรียกว่า สนามหลวงครับผมตรงนั้นเขาเรียกว่าสนามหลวงแล้วก็จะมี วัดใหญ่ๆอยู่ตรงบริเวณนู่นนะครับเห็นไหมฮะที่มีแสงตรงนู้นนะเดี๋ยวผมพยายามให้ผู้ชมดูนะครับ นั่นแหละครับวัด จะมีวัดนะครับวัดตรงนั้นก็คุณสามารถไป เยี่ยมชมไปไหว้พระไปอะไรได้นะครับผมถือว่าดีเลยนะครับ very good very nice very big ไม่ใช่แล้วก็ very big นั่นแหละนะ นิดนึง นะครับเข้ากันมาต่อนะครับผมทุกคนเข้ามาต่อนะครับตรงนี้ก็เป็น ตรงชั้นที่7หรือ8ของโรงแรมนี่นะครับโรงแรมนี่ D&D นะครับผมเนี่ยโรงแรมนี่เป็นชั้นที่7ที่8เราสามารถขึ้นไปออกไปฟึบไปข้างนอกนะครับคุณออกมาจากลิฟต์ตรงนี้นะครับลิฟต์ อันนั้นก็เป็นลิฟต์ตรงนั้นฮะมันจะมีลิฟต์อยู่4ตัวนะครับผมตรงนี้นี่ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ นะครับมี4ตัวนะครับคุณก็สามารถออกไปข้างนอกได้มันจะเป็นด่านฟ้าใช่อย่างที่คุณคิดเอาไว้เลย
Loving you too much, so much, very.
เก๊กอยู่ได้เนี่ยเก๊กอยู่ได้
พวกคุณเชื่อปะ ผมกลับมาดูย้อนหลังเองเนี่ย ผมก็คิดกับตัวเองนะครับว่าผมเนี่ย เก๊กอยู่ได้ <laughs>
โอเคนะครับท่านผู้ชมกลับมาจุดเดิมนะครับ กลับมานั่งกันดีกว่าตรงนี้นะครับข้างบนดาดฟ้าเนี่ยครับเราก็จะมี เป็น คล้ายๆเหมือนตอนคุณนั่งชิลๆแบบนี้ครับ ชิลๆอยู่แบบชายหาดหรือที่ที่มันเป็นอาบแดดได้แบบนี้ครับตอนเช้าคุณขึ้นมาว่ายน้ำมาถ่ายรูปมาอาบแดดมาทำกิจวัตร ของคุณได้ครับตรงนี้แต่ว่าก็อย่าเกินไปแล้วกันนะครับทำเท่าที่ทางโรงแรมเขาอนุญาตแล้วครับผมแล้วก็ทำตาม กาลเทศะความเหมาะสมแล้วก็พิจารณาด้วยความคิดและสติของคุณ มีปัญญานะครับผมจงใช้ชีวิตอย่างมีปัญญานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ผมแค่ รู้สึกอยากจะมาบอกว่า ก็ วันสุดท้ายครับที่ผมได้ อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่โรงแรม ผมจะนั่งไงดีให้วิวเห็นวิว เชี่ยพ่อมึงตกใจสัตว์เชี่ยไอ้แม่งก็อีกกูเหี้ย
ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไม
ไหนเอ้ยเวียนเวียนเวียนเปลี่ยนที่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  อะไร
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
อะไรครับท่านผู้ชมก็กลับมาจุดเดิมนะครับที่เราถ่ายกัน ก็ พูดความในใจนะครับว่าผม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ผมจะได้อยู่ที่นี่ อยู่ที่โรงแรม D&D Inn จะได้เห็นวิวแบบนี้ จะได้อะไรแบบนี้ ผมก็รู้สึกว่า มันก็ แปรผันไปตามกาลเวลาครับ ผมเคยมาอยู่ที่นี่ตอนแรกผมก็รู้สึกดีใจนะผมก็นึกว่าผมก็ไม่ได้เอะอะใจอะไร ก็ เล็กๆน้อยๆครับรู้สึกว่าเฮ้ยผมก็อาจจะได้ขึ้นมาดูทุกวันอยู่แล้วเราไม่สนใจอะไรมากแต่พอ มาเป็น วันนี้ใช่ไหมครับ วันสุดท้ายที่ผมจะได้อยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่า โอ้เศร้าจังเลยไม่เศร้าดิมันผมไม่อยากจะเศร้าครับผมก็อยากจะพูดว่า ก็เป็นกฎอนิจจังครับผมอนิจจังทุกขังอนัตตาครับ ถ้าคุณศึกษาธรรมะคุณก็จะเข้าใจว่ามันเป็นยังไง อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับผม ไม่มีอะไรอยู่คงกระพันครับ มัน ไม่เที่ยงครับผมมันไม่เที่ยง ไม่มีอะไรอยู่คงกระพันแล้วก็ทุกอย่างแปรผันตลอดเวลา แล้วก็ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ มีเลือดเนื้อมีไม่ใช่ดิทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีตัวตนครับผมมันไม่ได้มีตัวตน ทุกอย่างก็เป็นแค่ส่วนประกอบธาตุพื้นฐานเหตุปัจจัยต่างๆ แล้วก็มารวมกันจนกลายเป็นสิ่งต่างๆที่คุณเห็นเพราะฉะนั้นเห็นเป็นท้องฟ้าเห็นเป็นต้นไม้เห็นเป็น พื้นเห็นเป็นเหล็กเห็นเป็น พลาสติก เห็นเป็น อะไรก็แต่ที่คุณเห็นทุกอย่างเป็นเหตุปัจจัยครับว่าทุกอย่างมีอายุขัยของมัน เห็นผมทรงแบบ ตลกตลกเซอร์ๆอย่างนี้แล้วนะครับผมก็ เหมือนคนที่ ศึกษาไล่เรียนนิดหน่อยเหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง ที่ผมอยากศึกษาเช่นเรื่องนี้ครับผมก็ที่ผมศึกษาธรรมะเพราะว่า มันเกิดจากเรามีทุกข์ไงเราได้ค้นพบกับสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ มันมีทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจนะครับ ซึ่ง พอผมพบกับทุกข์เนี่ยมันเลยทำให้ผมนั้น เริ่มมี ฉันทะทำให้ผมนั้นอยากจะศึกษาธรรมะอยากศึกษาว่าทำไมมันเหตุใดกันอยากศึกษาอยากจะเรียนรู้อยากจะเปิด โลกทัศน์ กล้าที่จะลองกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้นแต่อาจจะไม่ได้มากที่สุดแต่ก็มากขึ้น นะครับผม
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมัน
โอเคนะครับท่านผู้ชมมาต่อนะครับขออนุญาตนั่งนะครับผมขออนุญาตนั่ง เพื่อความสบาย ของ ของตัวเราเอง เมื่อกี้ผมก็พูดเรื่องธรรมะไปนะครับ เมื่อกี้ผมก็ ถือว่าผมพูดนะฮะนิดหน่อยเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าผมคิดอะไร อยู่ ผมศึกษาอะไรอะไรนะฮะ ก็ มาต่อนะครับ เรื่องที่ผม ว่าผมจะอยู่ที่นี่วันสุดท้ายแล้ว ซึ่งผมก็ อยากจะบอกแล้วว่าผมรู้สึก ดีใจนะที่เราจะได้ไปอยู่ที่อื่น จะได้ไปนอกจากที่แห่งนี้ฮะ นอกจากที่แห่งนี้ นอกจาก D&D Inn จะได้ไปอยู่ในที่ที่ เราต้องไปอยู่ที่อื่นนะฮะ ที่ที่ผมอาจจะไปแถวห้วยขวาง สยาม จะไปแถว แล้วแต่ครับ ไปเซ็นทรัลเนี่ย เซ็นทรัลจะไป แถวไหนก็ได้ฮะ ในกรุงเทพ มันมีที่ฮะ หรือคุณจะไปแบบ ไปปทุมธานี ไปนนทบุรี คุณก็ไปได้นะครับท่านผู้ชม คุณก็ไปได้ มันอยู่ที่คนเลือกนะครับ แล้วก็อยู่ที่ สกุลให้ ไม่ใช่สกุลเงินสิ มันอยู่ที่ตังค์ของคุณนะฮะ อยู่ที่เงินของคุณ ตังค์ของคุณ ซึ่ง วันนี้นะครับ ก็ ผมก็อยากจะแค่อยากจะบันทึกความทรงจำได้ฮะ ว่าผมได้ เคยมาอยู่ที่นี่แล้ว เคยมาอะไรแล้ว ผมก็อยากจะเก็บความทรงจำไว้ในรูปแบบวิดีโอแล้วก็ YouTube อะฮะ ใครจะมาดูก็มาดูครับ ใครอยากจะ คอมเมนต์ก็เชิญคอมเมนต์ครับ ใครอยากจะพูดคุยก็ ด้านล่างนี้เลยครับ ทาง คอมเมนต์ทางวิดีโอนะครับ ผมจะอัปโหลด ภายใน หลังจากวันนี้สักวัน2วันนะครับผม เพราะว่าต้องมีการ ตัดต่อ มีการอะไรนิดหน่อยๆครับผม ครับ ก็ อันนี้จริงๆครับผม อยากจะมาบอก มันอาจจะดูคลิปนี้อาจจะดูแบบดูน่าเบื่อเหมือนผมแค่มาทำเหมือนอาจารย์แดงจ๊ะเอ๋ตัวเองฮะ แต่ผมก็แค่อยากจะ ทำเพราะว่า เราเห็นเขาเป็นแรงบันดาลใจ เราเห็นเขาว่าเขาก็ทำแบบนี้เขาก็ มันก็ดู เป็นตัวเขาดีนะ เราก็เลยเอา character เข้ามานิดนึงแล้วก็มาใส่ ทำไม่ใส่เดี๋ยวเอามาทำตัวเรานะครับ ก็ แค่นี้ครับผม แค่นี้เองครับผม แค่นี้เองจริงๆ ก็ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ต้องขอ อนุญาต จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมจนถึงจุดนี้นะครับ ใครที่รับชมจนจบก็ ดีครับ คุณก็จะได้ รู้จักผมมากขึ้น อะไรผมมาก รู้จักผมมากขึ้นนะครับผม อะไรมากขึ้น ก็แล้วแต่คุณเลยครับ แต่ก็อย่างนั้นแหละครับ รู้จักผมมากขึ้น อยากจะเห็นวิว อยากจะเห็นผมเล่นเกม เห็นผมทำคอนเทนต์ หรืออาจจะเห็นอดีตของผมเก่าๆที่ผมเคยลงเอาไว้นะครับ ก็ ขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ ก็ ใกล้จะเดือนมีนาแล้วครับ ใกล้เดือนมีนาแล้ว นี่ก็ปีพ.ศ. 2565เนาะ วัยรุ่นทุกคน นี่ก็เดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2565พอเดือนมีนาแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นอีกเดือนหนึ่งนะครับเวลาก็ค่อยๆลดถอยลงไป ค่อยๆหายไปช่วง อายุเวลาของคนเราที่เราอยู่ก็จะน้อยลงไปครับน้อยลงไปเรื่อยๆพอยิ่งเติบโตเนี่ยมันก็จะเหมือนกับอายุขัยเราสั้นลงครับ ใช่อายุขัยมันจะสั้นลงต่อเมื่อ อายุมันมากต่อเมื่ออายุของมันมากขึ้น ใช่ครับก็ ผมก็พูดมานานนะ ผมขอโทษนะที่พูดมานานก็ ไปแล้วจริงๆนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ ดูนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากทำให้คุณเซอร์ไพรส์หรือตกใจได้ คืออาจจะแค่เห็นผม แล้วพูดให้คุณฟังแล้วก็บวกกับผมอยู่วิวกรุงเทพสวยๆที่โรงแรม D&D Inn นะครับผม ครับก็ขอบคุณครับ ลาก่อนทุกคน